อ่านโจทย์แล้วเป็นไงบ้างครับ โจทย์ข้อนี้ คิดตามนะ พ่อมีลูกสี่คน นะครับ คุณพ่อเนี่ยมีตัง สี่พันสองร้อย บาทนะครับ แล้วไงต่อ แบ่งให้โดยคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าได้เป็นสองเท่าของคนที่สอง คนที่สองได้เป็นสามเท่าคนที่สาม และคนที่สามได้เป็นสองเท่าของคนที่สี่ อยู่ๆมาคำถามว่าข้อไหนถูก โอ้โห ละลานตาเลยอะทีนี้ช้อยเบอร์หนึ่งก็บอกว่าคนที่หนึ่งได้มากกว่าคนที่สาม พันสอง คนที่สองกับคนที่สามรวมกันได้พันหก คนที่สามบอกอันข้อที่สามบอกว่าคนที่หนึ่งกับคนที่สี่ต่างกันเนี่ย สองพัน บาท แล้วสุดท้ายเงินคนที่สองคนที่สามและคนที่สี่รวมกันเนี่ยมากกว่าคนที่หนึ่งอยู่หกร้อย คือมันถูกหมดหรือเปล่า หรืออันไหนมันถูก หรืออันไหนมันผิด คือเราไม่รู้เลยครับ เพราะเราไม่เห็นตัวเลข เราก็แค่จินตนาการในหัวอย่างเดียวว่าเออถ้าเงินสี่คนมาแบ่งกันจะทำยังไง ทีนี้ปัญหาคือมันต้องมาเรียบเรียงคำพูดดีๆ แล้วต้องหาความสัมพันธ์เชื่อมโยงให้ได้ว่าโจทย์แบบเนี้ยเราจะหายังไงว่าแต่ละคนได้ตังกี่บาท เอาตรงๆนะครับ โจทย์ข้อนี้สี่คนไม่ได้เงินเท่ากันแน่นอน เพราะว่าลักษณะของโจทย์มาแนวนี้ยังไงก็ไม่ได้เท่ากันแน่นอน ถ้างั้นเราจะเอา สี่พันสองร้อย หารสี่แบบดื้อๆเลยอ่ะ เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้างั้นคิดตามพี่ก่อน คุณพ่อมีตังอยู่ สี่พันสองร้อย คุณพ่อมีตังนะครับอยู่ สี่พันสองร้อย นี่ สี่พันสองร้อย บาท แล้วแบ่งให้ลูกสี่คน อ่าถ้างั้นพี่มาเขียนเลยนะครับ เขียนเลยนะ มีคนที่หนึ่ง มีคนที่สอง มีคนที่สาม แล้วก็มีคนที่สี่ โอเคนะครับ ข้อนี้มันสมควรที่จะเริ่มกำหนดตัวแปร x ขึ้นมาสักคนหนึ่งก่อน แต่ปัญหาคือใครจะเป็นตัวแปร x ดี คือตัวแปร x มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะกำหนดใครนะครับ ใครก็ได้ จริงๆใครก็ได้ แต่มันจะต้องเป็นคนที่เกี่ยวโยงกับคนอื่น นะครับ และไอความเกี่ยวโยงเนี่ยสามารถต่อยอดไปสามารถคิดเลขนี้ได้ นะครับ มันจะต้องเราเองเวลาเขียนสมการมันต้องไม่สับสนด้วย ถ้างั้นข้อนี้นะครับ มันมีทริคนิดเดียวคือพี่จะเริ่มต้นจากคนที่สี่ ไม่ได้เริ่มต้นจากคนที่หนึ่ง เข้าใจความคิดนะ คือถ้าพี่ไปเริ่มต้นจากคนที่หนึ่งนะครับ แล้วบอกว่าได้เป็นสองเท่าคนที่สอง ถ้าพี่อยากรู้คนที่สอง พี่ต้องเอาไปหารสอง โอ้ทีนี้พอเลขหารมันยิ่งเยอะเลยอะ แล้วคนที่สองได้เป็นสามเท่าคนที่สาม ถ้างั้นมันต้องหารสามอีกที โอ้โห ทีนี้ยาวเลย ทีนี้พอยิ่งหารซ้อน หารซ้อน หารซ้อนมันจะยิ่งงง นะครับ เราใช้วิธีคูณเนี่ย มันจะเข้าใจง่ายกว่า เหมือนกันครับ ปกติเราตั้งสมการเนี่ย ถ้าเราคิดบวกเลขมันจะคิดง่ายกว่าลบเลข เพราะเวลาหาคำตอบเนี่ย เวลาติดลบมันชอบมีปัญหา นะครับ แต่ถ้าเป็นบวกเลขอ่ะมันคิดง่ายกว่า ถ้างั้นข้อนี้พี่จะเริ่ม x จากคนที่สี่ คือพี่สมมุติเลยว่าคนที่สี่มีตัง x บาท นี่เลยครับ พี่ใส่ไปเลย x บาท x บาท คิดเลขเล่นๆในหัวก็ได้ครับสมมุตินะแค่สมมุตินะครับสมมุติคนที่สี่มีตังร้อยหนึ่ง อ่าเราสมมุติอย่างนี้จะง่ายกว่าเราแค่คิดเองในหัวง่ายๆเล่นๆขึ้นมาสักเลขหนึ่ง คำถามคนที่สามได้เป็นสองเท่าของคนที่สี่ ถ้าพี่คิดเล่นๆคนที่สี่มีตังร้อยหนึ่ง คนที่สามจะมีตังกี่บาทได้เป็นสองเท่า คำตอบคือสองร้อยเราคิดยังไงในหัว ก็เราเอาสองไปคูณนี่ครับ สองคูณร้อยคำตอบได้สองร้อยแต่จริงๆมันไม่ใช่ร้อยครับมันเป็นเลขแค่สมมุติขึ้นมาว่าหนึ่งร้อย แต่ในสมการของมันคือเอาสองไปคูณกับ x กลายเป็น สอง เอ็กซ์ ถูกไหม ถูกไหมครับ อ่าแล้วยังไม่จบ สองคนที่สองนะครับ ได้เป็นสามเท่าของคนที่สาม ถ้างั้นพี่มีคำถามไอ้ สอง เอ็กซ์ ของพี่อ่ะมันคือคนที่สาม แล้วถ้าพี่ได้สามเท่าผลมันจะกลายเป็นเอาสามไปคูณกับ สอง เอ็กซ์ เข้าใจไหมครับ ไอ้คำว่าสามเท่าเนี่ยคือเอาสามไปคูณกับเงินที่เบอร์สามเขามีแล้วเบอร์สามเขามีอยู่ที่สองร้อยบาทเอาคิดง่ายๆในหัวแล้วกันสมมติถ้าพี่สมมติเป็นหนึ่งร้อยพอคนที่สามจะกลายเป็นสองเท่าก็กลายเป็นสองร้อยทีนี้คนเบอร์สองเป็นสามเท่าเบอร์สามมันก็ต้องเอาสองร้อยคูณสามผลลัพธ์ในหัวเราจะได้หกร้อยแต่ตอนนี้สิ่งที่พี่ได้ตรงนี้จะกลายเป็น หก เอ็กซ์ ครับ กลายเป็น หก เอ็กซ์ เพราะสองกับสามคูณกันได้ นะครับแต่ติด x เอาไว้ และตัวสุดท้าย <coughs> คนที่หนึ่งได้เป็นสองเท่าของคนที่สองถ้างั้นพี่ก็คิดวิธีเดียวกันครับเอาสองตัวนี้คูณแต่คูณด้วย หก เอ็กซ์ ครับ เข้าใจนะเสร็จปุ๊บเอาสองกับหกคูณกันได้ สิบสอง เอ็กซ์ ครับ ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ได้สมการทั้งหมดนะครับคือเบอร์หนึ่งจะกลายเป็น สิบสอง เอ็กซ์ เบอร์สองจะกลายเป็น หก เอ็กซ์ เบอร์สามเป็น สอง เอ็กซ์ และเบอร์สี่คือ x แต่ตอนนี้ทั้งหมดทั้งมวล ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะครับ x เป็นแค่การสมมุติขึ้นมาเพื่อให้คิดเลขได้ไวขึ้นง่ายขึ้นในการตั้งสมการ ถ้างั้นข้อนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพี่จับทั้งหมดบวกกันให้หมดเลยครับสี่คนนี้บวกกันต้องมีเงินเท่ากับเท่าไหร่ สี่พันสองร้อย บาท เพราะเงินของพ่อมีเงินก้อนเดียวคือ สี่พันสองร้อย ต้องมาแบ่งสี่คนแต่สี่คนได้เงินไม่เท่ากันถ้างั้นพูดง่ายๆถ้าพี่จับทุกตัวที่เป็น x บวกกันให้หมดมันบวกกันได้ครับเพราะมันเป็นประเภทตระกูล x เหมือนกัน ถ้างั้นมันติดตัวไป x เหมือนกันมันคูณกันมันบวกกันได้ สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกอีกสองเป็นยี่สิบและ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมันมีหนึ่งยืนอยู่นะครับแต่ปกติเขาไม่เขียน แต่พี่สามารถบอกได้ว่ามันมีอยู่ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็เอาหนึ่งไปบวกถ้างั้นทั้งหมดทั้งมวลที่พี่คิดตรงเนี้ย มันจะกลายเป็น ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ ครับ แล้วเลขมันลงตัวพอดีเลยเห็นป่ะ มันจะกลายเป็นใครครับเอายี่สิบเอ็ดที่คูณกับ x เนี่ยในทางคณิตศาสตร์เนี่ยสองตัวนี้ถ้ายืนติดกันเนี่ยมันคือการคูณกันถ้างั้นถ้าคูณกันย้ายคูณไปหารนี่ครับถ้างั้นโจทย์ข้อนี้ก็จะกลายเป็น สี่พันสองร้อย จับหารด้วยยี่สิบเอ็ด ผลลัพธ์ที่พี่ได้คือ x ของพี่จะกลายเป็นเงินอยู่ที่สองร้อยบาท ถูกไหม สี่สิบสองหารยี่สิบเอ็ดได้สองนะครับเติมศูนย์ สองตัวกลายเป็นสองร้อยถ้างั้นสองร้อยบาทเนี่ยมันกำลังสื่อถึงว่า คนที่เป็นเบอร์สี่มีเงินอยู่ x มันจะกลายเป็นเงินสองร้อยบาทนี่คือเงินจริงของเขาเลยนะ แล้วเบอร์สามของพี่มีเงินเป็นสองเท่าสองเท่าคูณสองร้อยเข้าไปกลายเป็นสี่ร้อยบาทครับ แล้ว หก เอ็กซ์ อ่ะ หกคูณสองกลายเป็นสิบสองถ้างั้นก็ หนึ่งพันสองร้อย นี่ครับ แล้วสุดท้ายสิบสองคูณสองร้อยกลายเป็น สองพันสี่ร้อย ถ้างั้นเงินทั้งหมดที่เห็นนะครับสี่ก้อนนี้ถ้าหนูลองจับบวกเลขกันจริงๆเนี่ยคำตอบมันจะไปจบพอดีเป๊ะเลยครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทพอดีเป๊ะเลย ถ้างั้นข้อนี้มันก็ง่ายแล้วครับเพราะเงินทุกคนเราเห็นหมดแล้ว ถ้างั้นโจทย์ข้อนี้ถามอันไหนถูกที่สุดก็มาไล่เรียงเลขเอาดีครับ อ่ะถ้างั้นถ้าเรามาไล่เรียงเลขกันนะครับหนึ่งคนที่หนึ่งได้เงินมากกว่าคนที่สามอยู่ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะเบอร์หนึ่งมี สองพันสี่ร้อย เบอร์สามมีสี่ร้อย มันได้มากกว่า สองพัน เบอร์หนึ่งผิดครับ ข้อสองครับคนที่สองกับคนที่สามรวมกันได้เงิน หนึ่งพันหกร้อย นี่เบอร์สองมี หนึ่งพันสองร้อย เบอร์สามมีสี่ร้อยรวมกันได้ หนึ่งพันหกร้อย อ้าวข้อนี้ถูกครับ ถ้างั้นข้อนี้ตอบเบอร์สองครับ ไปลองดูข้อสามหน่อยเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่ต่างกัน สองพัน หนึ่งกับสี่ต่างกัน สองพันสองร้อย ครับเพราะเบอร์หนึ่งมี สองพันสี่ร้อย เบอร์สี่มีสองร้อยต่างกัน สองพันสองร้อย ข้อสามนี่ก็ผิดครับ อ่ะต่อนะครับ ข้อที่สี่เงินของเบอร์สองกับเบอร์สามและคนที่สี่รวมกัน เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่รวมกันเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท และถ้าไปเทียบกับคนที่หนึ่ง ถ้างั้นข้อนี้เนี่ยเขาถามว่ารวมกันมีมากกว่าคนที่หนึ่งอยู่หกร้อยผิดครับเพราะคนที่หนึ่งมีมากกว่าสามคนนี้รวมกันอยู่หกร้อย ตัวเลขเหมือนจะถูกแต่คำพูดละมันผิดถ้างั้นข้อนี้ตอบหมายเลขสองนะครับ อ่าโอเคครับ ข้อนี้เป็นโจทย์ประยุกต์แต่คำตอบสิ่งที่เกิดให้เป็นเงื่อนไขถ้างั้นถ้าเราเจอลักษณะของโจทย์ประเภทพวกนี้เขากำลังต้องการให้เราหาคำตอบทั้งหมด แล้วมาตอบคำถามให้ถูกต้อง เขาจะไม่ใบ้เป็นตัวเลขคำตอบมาเพราะถ้าใบ้ตัวเลขเป็นคำตอบมาเนี่ยเราสามารถเอาตัวเลขไปแทนหาคำตอบได้จากโจทย์เข้าใจนะครับอันนี้มันเป็นลักษณะการออกข้อสอบแบบหนึ่งที่ <coughs> ทำให้คนตอบเนี่ยไม่สามารถตอบได้แบบตรงๆนะครับต้องหาคำตอบทั้งหมดให้ได้ก่อนถึงมาใส่ในเงื่อนไขหาคำตอบให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์อีกแนวหนึ่งใช้สำหรับในกรณีสอบเข้าได้นะครับโอเคนะครับ